สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ เขียนโดย คุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ นายชวนหลีกภัย ไม่เคยปล่อยให้ความเลวร้ายผ่านไปโดยไม่อภิปรายให้สังคมได้สำนึก ติดตามการทำงานทางการเมืองของนายชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานสภาอย่างละสองสมัยมาเกือบห้าสิบปีพบว่า นายชวนหลีกภัย ไม่เคยปล่อยให้ความผิดพลาดด้านนโยบายและมาตรการของรัฐบาลผ่านไปโดยไม่ชี้แจงทำความเข้าใจ หรืออภิปรายถึงความชั่วร้ายที่ผ่านมาให้ประชาชนได้สำนึก ดังนั้น เมื่อนายชวนอภิปรายในการซักถามแนะนำรัฐบาลโดยไม่ลงมติ ตามมาตราหนึ่งห้าสองเมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา การอภิปรายของท่าน จึงถูกสสเพื่อไทยที่ไม่เคยสำนึกในความผิดพลาดของผู้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ลุกขึ้นประท้วงการอภิปรายกันให้ขมในสภา เพราะไม่ต้องการให้ความผิดพลาดของนายใหญ่ ถูกยกขึ้นมาพูดในสภา ความจริง นักการเมืองเหล่านั้นน่าจะสำเนียกตั้งแต่ต้นว่า ความผิดพลาดอันเลวร้ายของนายใหญ่นั้นปิดบังไว้ไม่ได้ ดังสุภาษิตไทยที่ว่า ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด และสสที่รุมกันประท้วงนั้นต้องสำเนียกว่า เรื่องนโยบายผิดพลาดซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้กับนโยบายเลือกปฏิบัติต่อคนใต้นั้น นายใหญ่เองพยายามปิดปากนายชวนด้วยการฟ้องหมิ่นประมาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่เมื่อฟ้องแล้วก็ปล่อยให้เรื่องเงียบหายไปจนเหลืออีกสองวันขาดอายุความ นายชวนเกรงว่ากระบวนการยุติธรรมและอัยการจะเสียหาย จึงให้นายราเมศรัตนชเวงทนายความและเลขาส่วนตัวไปเร่งรัดให้อัยการนำเรื่องขึ้นฟ้องศาลทันเวลา ศาลดำเนินการพิจารณาคำร้องและฟังคำให้การพยานโจทก์พยานจำเลยเสร็จสิ้นแล้วอ่านคำพิพากษา ตัดสินยกฟ้องจำเลยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ในคำพิพากษาตอนหนึ่งบรรยายว่า ข้อเท็จจริงรับฟังเป็นข้อยุติได้ว่า จากคำร้องและการนำสืบของพยานโจทก์ไม่สามารถสืบได้สมตามคำฟ้องของโจทก์ ไม่มีน้ำหนักเพียงพอเพื่อนำมาประกอบพิพากษาลงโทษจำเลยได้ที่สำคัญ โจทก์และโจทก์ร่วมรวมถึงพยานโจทก์ร่วมกันยอมรับตรงกันถึงพฤติกรรมของโจทก์ร่วม ในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองโดยใช้วิธีการนอกกฎหมาย ดังนั้นการที่นายชวนอภิปรายว่า ตนเคยทักท้วงในการแถลงนโยบายว่า ไม่เคยเขียนนโยบายเรื่องนี้ไว้เลย ความผิดพลาดจากนโยบายในอดีต ทำให้เรามีตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวน เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ คน จนถึงวันที่ตนอภิปรายในเดือนสิงหาคม หกหก ขณะที่ตัวเลขณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเป็น เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ด คน นายชวนยังกล่าวด้วยว่า กรณีที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากนโยบาย แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่แก้ปัญหาด้วยการจัดการเสียเดือนละ สิบ คน สอง เดือนก็หมดง่ายๆ ด้วยการฆ่าทิ้งวันนี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลชุดนี้ต้องหยิบนโยบายพร้อมพิจารณาว่า เราจะมีมาตรการป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างไร ก่อนหน้านี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคม โดยระบุว่า รับทราบแต่เหตุการณ์ดีขึ้น พร้อมต่อสายถึงนายอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ตนขอถามว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุในประเทศหรือเหตุระหว่างประเทศ และนายอันวาให้ข้อแนะนำอย่างไร ถึงช่วงนี้ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีคลัง ใช้สิทธิประท้วงในฐานะสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย ขอให้นายชวนปฏิบัติตามข้อบังคับข้อที่ หกสิบเก้า ในเรื่องการพูดถึงบุคคลภายนอก ทำให้นายชวนระบุว่า จะเอ่ยเพียงอดีตนายกเท่านั้น นายชวนยังกล่าวด้วยว่า รัฐบาลประกาศว่าจะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดิน ด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรม ให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพและโปร่งใส แต่ในทางปฏิบัติจริงๆ หก เดือนกว่า จริงอยู่ ว่าบางนโยบายต้องใช้เวลา แต่สิ่งที่ทำได้ทันทีคือการรักษาหลักนิติธรรม แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือกรณีนักโทษ การที่คนป่วยหายป่วยเป็นเรื่องดี เพื่อจะมีชีวิตเป็นขวัญใจให้ลูกหลาน และมีชีวิตเพื่อรับกรรมในสิ่งที่ไม่ดีต่อไป นี่คือคำอภิปรายของนักการเมืองผู้ได้รับสมญานามจากสื่อต่างประเทศว่าเป็น Mister Clean of Thailand ที่ได้อภิปรายให้ประชาชนและคนรุ่นใหม่ ได้สำนึกถึงความผิดพลาดอันเลวร้ายของพรรคการเมืองในอดีต ที่มีทายาทอสูรสืบเนื่องการบริหารประเทศมาถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาความรุนแรงใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยืดเยื้อมากว่า ยี่สิบ ปี ผู้เขียนเองสมัยที่ทำข่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ต่อเนื่องมาถึงสำนักข่าว เอ พี ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คนสำคัญในขบวนการผู้ก่อความไม่สงบสองคน คือคนสนิทดอกเตอร์อารงบูเลง กับนายลุกมานบินลิมา รักษาการประธานองค์การปลดปล่อยสหปัตตานีหรือพลูโล ทั้งสองคนพูดตรงกันว่า หากรัฐบาลไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไม่ใช้พฤติกรรมนอกกฎหมายโหดร้ายทารุณกับคนมุสลิมในสามจังหวัดภาคใต้ ขบวนการแบ่งแยกดินแดนหรือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบไม่มีวันได้ฟื้นฟูรุ่งเรืองขึ้นมาใหม่ พวกเขาอ้างถึงเหตุการณ์ล้อมสังหารหมู่ในมัสยิดกรือเซะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่มีมุสลิม สามสิบสี่ คนถูกยิงตาย และเหตุการณ์ตากใบ ที่ผู้ประท้วงส่วนใหญ่เป็นมุสลิมอยู่ระหว่างถือศีลอดถูกล้อมจับมัดมือไพล่หลังแล้วโยนขึ้นรถบรรทุกทหารนอนทับซ้อนกันทำให้ขาดอากาศหายใจตาย เจ็ดสิบแปด คนระหว่างเดินทางจากอำเภอตากใบถึงค่ายทหารในจังหวัดยะลา โดยนายลุกมานพูดกับผู้เขียนในประเทศอินโดนีเซียว่า ขอบคุณนายกรัฐมนตรีไทย ที่ทำให้ขบวนการปลดปล่อยปาตานีได้ฟื้นฟูมีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ ปัจจุบันนี้เรามีแนวร่วมเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากดังนั้นแทนที่นักการเมืองในพรรคเพื่อไทยจะขอบคุณนายชวน ที่พูดถึงความผิดพลาดของพรรคเพื่อไทย เมื่อคราวที่ยังใช้ชื่อพรรคไทยรักไทย เพราะมีนักการเมืองมีรัฐมนตรีและผู้ที่มีตำแหน่งสำคัญในสภาร่วมรัฐบาล ที่ทำผิดพลาดในยุคนั้นอยู่ร่วมรัฐบาลปัจจุบันด้วย ที่สำคัญ นายใหญ่ผู้สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ ตั้งแต่ทศวรรษ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บัดนี้กลับมามีอำนาจเด็ดขาดในเพื่อไทย ถึงแม้ไม่มีกฎหมายรองรับแต่เจ้าของพรรคตัวจริงทำตัวเหนือกฎหมายได้ทุกอย่าง มีสิ่งเดียวทำไม่ได้คือห้ามไม่ให้นายชวนพูด และสสเพื่อไทยต้องเรียนรู้ว่า นายชวน ไม่เคยยอมให้ความผิดพลาดชั่วร้ายในรัฐบาลผ่านไปตามกระแสนิยมที่สังคมยุคใหม่มีคติว่า โกงได้หากเอามาแบ่งกินกันใช้ และหากละอ่อนทางการเมืองได้ศึกษาค้นคว้าจะพบว่าสสชวนหลีกภัย อภิปรายวิจารณ์การบริหารประเทศไม่มีธรรมาภิบาล การบริหารประเทศนอกกฎหมายตั้งแต่สมัยจอมพลถนอมกิติกจรเป็นนายก และหลังเหตุการณ์สังหารหมู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ตามมาด้วยการปฏิวัติยึดอำนาจและประกาศกฎอัยการศึก คณะปฏิวัติกับนักการเมืองขวาจัดกล่าวหาว่า นายชวนหลีกภัยนายดำรงลัทธพิพัฒน์และนายสุรินทร์มาศติดเป็นคอมมิวนิสต์ ทั้งสามคนต้องหนีการตามล่าของเจ้าหน้าที่และกลุ่มกระทิงแดงไปหลบหนีในที่ปลอดภัยในระหว่างที่หลบภัยรัฐบาลเผด็จการอยู่นั้น นายชวนได้เขียนบันทึกแฉถึงพฤติกรรมชั่วร้ายของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะตำรวจทหารที่รังแกเบียดบังรีดไถข่มขู่ประชาชนในชนบท ซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ ทำให้ประชาชนหนีเข้าป่าไปร่วมรบกับทหารป่าในยุทธการป่าล้อมเมือง และต่อมาบันทึกของนายชวนได้รับการตีพิมพ์เป็นหนังสือชื่อเรื่องเย็นลมป่า เป็นหนังสือขายดีที่ได้รับการตีพิมพ์ถึงห้าครั้ง เป็นหนังสือมีคุณค่าที่ละอ่อนทางการเมืองควรหามาอ่านจะได้สำเนียกว่าแม้แต่กฎอัยการศึกก็ปิดปากนายชวนไม่ได้ นับประสาอะไรกับการประท้วงไร้สาระในสภา ส่วนสื่อที่กล่าวหาว่านายชวนเป็นคอมมิวนิสต์กล่าวหาว่าจังหวัดตรังไม่มีลูกเสือชาวบ้านนั้น นายชวนได้ฟ้องหมิ่นประมาทหนังสือพิมพ์ดาวสยาม ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ขวาจัดที่ทรงอิทธิพลจนนักการเมืองตำรวจทหารต้องก้มหัวให้ในยุคนั้น นายชวนสู้คดีกับหนังสือพิมพ์ดาวสยามในศาล สืบพยานกันหมดเปลือกเหมือนการพิจารณาคดีที่นายทักษิณชินวัตรฟ้องนายชวนหมิ่นประมาทที่นายชวนวิจารณ์ความผิดพลาดในมาตรการและนโยบายชายแดนใต้ของนายทักษิณ และสุดท้ายเมื่อความจริงทั้งหมดได้รับการเปิดเผยออกมา ผู้พิพากษาศาลอาญาก็ตัดสินให้นายชวนชนะคดี นั่นคือนายชวนหลีกภัย ผู้ไม่เคยปล่อยให้เรื่องเลวร้ายผ่านไป จนศาลจะตัดสินว่า รัฐบาลทำผิดจริงหรือไม่ และนายชวนไม่หยุดพูดจนกว่าคนรุ่นใหม่ได้สำเนียกถึงความชั่วร้ายในอดีตที่มีผลถึงปัจจุบันและมีความสำคัญต่ออนาคต Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ